ทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับที่เข้ามากดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กับ ช่องของผมทั้งสองช่องทางนะครับ คือทาง YouTube ช่อง krunan channel และทางแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์กับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ
มาเรียนกันต่อนะครับในหน้า 57 นะครับ หนังสือ Fly with English ป.4 ที่เป็นแบบฝึกหัด ทักษะการเขียนนะครับ writing คำสั่งบอกว่า look at the pictures นะครับ ให้นักเรียนดูรูปภาพ ให้ write ให้เขียน the sentences ประโยคหลายๆประโยค ภาพที่หนึ่งนะครับ robot นะครับหุ่นยนต์นำขยะไปทิ้ง ดังนั้นคุณครูก็เลยเขียนเป็นประโยคให้ว่านะครับ the robot หรือนักเรียนจะเขียนเป็น a robot ก็ได้นะครับ could empty the rubbish bin คำว่า empty แปลว่าทำให้ว่างเปล่านะครับนะ ทำให้ถังขยะว่างเปล่านั่นก็คือนำขยะในถังขยะไปทิ้ง ถ้าพูดให้มันตรงๆพูดอย่างนั้นนะครับนะหรือภาษาไทยก็เรียกว่านำขยะไปทิ้ง แต่คำว่าขยะไปทิ้งนี่หมายถึงว่า ขยะที่อยู่ในถังนะครับนะ ถ้าใช้คำว่า throw the rubbish หรือว่า throw the trash มันแปลว่าทิ้งขยะนะครับนักเรียน นะนักเรียนต้องดูให้ดีนะครับ ความหมายของภาษาอังกฤษเนี่ย throwนะครับ throw the rubbish แปลว่าทิ้งขยะนะครับ ถ้านักเรียน the children threw the rubbish on the ground ก็แปลว่านักเรียนทิ้งขยะลงบนพื้นนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าเอาขยะไปทิ้งอย่างนี้นะครับ ถ้าเอาขยะไปทิ้งอย่างนี้นะครับ คุณครู ให้ใช้คำว่า empty นะครับ empty the rubbish bin ก็คือทำถังขยะให้ว่างเปล่าก็คือนำขยะในถังไปทิ้งนั่นเองนะครับ ความหมาย คุณครูใช้คำว่าเท หุ่นยนต์สามารถที่จะเทขยะได้นะครับ ภาพที่สองนะครับหุ่นยนต์สามารถที่จะ ทำอาหารเช้านะครับ หรือนำอาหารเช้ามาให้กับเจ้านายของมันคือมิสเตอร์ลีได้ ก็แต่งเป็นประโยคว่า the robot could take Mr. Lee the breakfast นะครับ take แปลว่านำมานะครับนะไม่ได้แปลว่าทำนะครับ นำอาหารเช้ามาให้กับมิสเตอร์ลีได้ แต่ถ้าทำอาหารนี่ใช้คำว่า cook ไปเลย ภาพที่3นะครับหุ่นยนต์สามารถที่จะจัดหนังสือให้เรียบร้อยนะครับ เข้าตู้ไปวางบนชั้นวางอย่างเรียบร้อยก็ the robot could tidy the books ถ้านักเรียนสังเกตนะครับนะคำกริยาจะเป็นช่องหนึ่งหมดเลยนะครับ แล้วก็ห้ามเติม s นะครับ เพราะว่าตามหลัง modal verb นะครับ could เป็น modal verb นะครับนะ modal verb นั้นคำกริยาที่ตามมาต้องเป็นช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ขอขอบคุณนะครับนะผู้ใช้นามว่าดิด พีดิดดี้นะครับ เพิ่งได้รับป้ายผู้ให้ของขวัญระดับหนึ่งนะครับนะ ขอขอบคุณมากๆครับ ไปภาพที่ 4 นะครับผมนั่นก็คือ The robot could help Mr. Lee in the garden หุ่นยนต์นะครับสามารถที่จะช่วยเจ้านายของมันนะครับ ก็คือช่วยมิสเตอร์ลีในสวนนะครับ สวนหย่อมช่วยทำอะไรก็แล้วแต่ ข้อที่ 5 นะครับ The robot could clean the bath หุ่นยนต์นะครับสามารถทำความสะอาดอ่างอาบน้ำนะครับนะ the bath และก็ภาพสุดท้ายนะครับ the robot could wash the kitchen หุ่นยนต์สามารถที่จะล้างนะครับ the kitchen floor ตัวทีครับ ถูนะครับดังในที่นี่ wash ต้องแปลว่าเช็ดแปลว่าถู สามารถที่จะถูพื้นในห้องครัวได้ นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเขาบอกว่า now ตอนนี้ให้ talk ให้พูดคุย about เกี่ยวกับ what you couldn't do ในสิ่งซึ่งนะครับนะ what ตัวนี้แปลว่าในสิ่งซึ่ง you couldn't do นะครับ คุณไม่สามารถกระทำได้ when เมื่อ you weren't well you weren't well นะครับ แปลว่าคุณป่วยนะครับนะ ลิงนะครับ Max เลยบอกว่า I couldn't ride my bicycle when I had a broken leg แปลว่าฉันไม่สามารถปั่นจักรยานของฉันได้นะครับ เมื่อฉันขาหักหรือว่าฉันเจ็บขาอะไรก็ว่าไปนะครับคำว่า broken leg ไม่จำเป็นว่าจะต้องแปลว่าขาหักอย่างเดียวนะครับ แปลว่า ขาบาดเจ็บก็ได้นะครับ คุณครูก็เลยนำมาแต่งให้ 4 ประโยคนะครับ I can't swim because my arm hurts.
ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ นักเรียนจะใช้เป็น I couldn't ก็ได้นะครับ แต่คุณครูใช้เป็น I can't because my arm hurts เพราะว่าแขนของฉันนั้นบาดเจ็บ คุณครูใส่ arm ไม่ได้ใส่ s นั่นก็หมายความว่าแขนข้างเดียวนะครับ ได้รับบาดเจ็บกริยาก็เลยต้องเติม s แต่พอมาข้อที่2นะครับ I can't watch TV because my eyes hurt ฉันไม่สามารถดูทีวีได้ เพราะว่าตาของฉันนั้นเจ็บ ตาเจ็บนะครับนะตาสองดวงนะครับ เติม s hurt ก็เลยไม่ต้องเติม s นะครับ I can't eat much because I got a toothache. ฉันไม่สามารถรับประทานได้มากนะครับ because ก็เพราะว่าฉันนั้นปวดฟันนะครับ toothache. I got a stomachache. ฉันนั้นมีอาการปวดท้อง so ดังนั้น I can't go to school. ฉันจึงไม่สามารถไปโรงเรียนได้ ลาโรงเรียนหนึ่งวันนะครับ ลาป่วย เพราะว่าปวดท้อง โอเคครับ คุณครูอาจจะไปไวนิดหนึ่งนะครับนะ เป็นนั้นว่าหน้าที่ 57 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไปต่อนะ 58 ครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ